สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับคุณครูนกอีกแล้วนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ วันนี้ทักษะสังคมหนึ่งนะคะเด็กๆ แต่เราทำมากันมาหลายหน้าแล้วนะคะอ่าทีนี้เด็กๆเปิดนะคะ โอเค สังเกตสมาชิก โยงเส้นจับคู่ภาพตัวละคร ทางด้านซ้ายกับทางด้านขวาให้เป็นภาพที่สมบูรณ์นะคะ เด็กๆสังเกตสิคะ หนึ่ง สอง สาม มีสามคน ส่วนของด้านขวามือที่เป็นภาพสมบูรณ์ให้เด็กๆโยง โยงเส้นนะคะ เนี่ยโยง โยงเส้น ส่วนเด็กคนนี้เด็กผู้ชายครึ่งหนึ่งด้านขวามือของเขาเด็กผู้ชายอยู่ที่ไหนคะ ถ้าเด็กๆเลือกเจอแล้วเด็กๆก็โยงให้ตรงนะคะ เนี่ยมีทั้งสามภาพเลย หนึ่ง สอง สาม เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายภาพแบบฝึกหัดที่เด็กๆทำนะคะ แล้วก็ ยิ้มสวยๆหวานๆส่งให้คุณนกกับครูพิกุลนะคะ คุณครูนกกับครูพิกุลรอเด็กๆอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ